สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhyChannel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
แน่นอนทุกคนไม่ใช่ติ่งวันนี้เราก็กลับมาตามสัญญาตามนัดเหมือน
ใช่ มาตามนัดวันพฤหัสเวลาเดิม
เดิม กับ NCT Funny Moment
EP เท่าไหร่หรอ ยี่สิบสี่ไหม
ยี่ห้ามั้ง
อุ้ยไม่รู้แล้ว
ทุกคนประมาณเนี้ยไม่ยี่สี่ยี่ห้านี่แหละ
ใช่ทุกคน
เนาะ
มา
พี่ดนก็เลยคัดเลือกคัดสรรมา
ใช่ทุกคนขอบคุณมากที่แนะนำกันเข้ามานะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณช่อง You Are My Star นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปตามให้กำลังใจกด subscribe ให้ช่อง You Are My Star ได้เลยนะจ๊ะ
ใช่ครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะถูกต้องนะคะพร้อมยังคะ
พร้อมมาก
พร้อมแล้วก็ไป
ไปดูกันเล
ดูกันจ้า
ย อยากมาก
นู่นนู่น
This is not อะไร a guy ใครอ๋อ
แนยอน
ไม่เห็นเอ
เอ
อ
น่ารัก
ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยไม่เห็นเคยเห็นเลย
เป็นกิฟต์
อ่า มีแนะนำแนะนำ
ยี่สิบสาม member
ฟอนเขาน่ารักจังเลยจิ๊บ
โจยอง
NCT Neo Culture Technology인데요. 우선 엔시티는
โอ้ยอุ้ย
멤버수가 정해져 있지 않은데 엔시티는 더 생길
อุ้ยนานมากเนาะอันนี้เนาะ
สองพันสิบแปดอ่ะ
อยากให้น้องไปรายการนี้อีก
เออ
สองพันสิบแปดแล้วเนี่ยเนาะ
기반한 첫 번째 팀이고요.
เตยดูอันเนี้ยแล้วขำมากเลย อธิบาย
อุ๊ยเรายังไม่เคยดูเต็มเต็ม
จริงเหรอพี่มันไปดูมีซับ
서울 사람이에요?
เออ
근데 왜 시카고 기반으로 안 하고 서울 기반으로 해?
왜냐하면 K-팝은 서울에서 시작했으니까.
맞아.
อ่า
NCT 드림 나와봐, 드림.
โอ้ยคนเยอะมากเลยเนาะตอนนั้น
เราพิธีกรอะก็งง
같은 경우에는 일일칠에도
เพราะว่าพี่มาร์คอยู่ทุกที่ค่ะ
나이가 돼서 청소년 네,
NCT 드림은 뭐예요?
청소년 연합팀.
드림은 무슨 뜻이에요?
십 대 청소년 친구들에게 꿈과 희망을 주는
น่ารัก
가지고 있기 때문에 엔시티 드림이라는
นี่ยังเด็กกันมาก ๆ เลยเนาะ
โอ้ยคิดถึงลูกค้า
U 나와봐. 너가 왜 자꾸 있어, 너?
이게
NCT
계속 이제 또
มาร์คไม่ไปไหน
อยู่
ยังอยู่
이거는 곡에 따라
อธิบายหนึ่ง
자유로운 거여서
NCT U는 뭔데요?
유나이티드의 약자인데요. 곡마다 멤버가 또 달라요.
노래가 아야 얘랑 어울릴 것 같다. 이번에 얘네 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 하자 이렇게 해서 이제
เจยอนหล่อมาก อุ้ย WayV
เถอะอ๋อ We are your vision
โอ้หล่อมาก
ยังรออยู่นะคะ
จริงค่ะ
ไม่น่ารัก
น่ารักเนอะ
โอ้ยมุมนี้น้องน่าเหมือนเจจุงมากเลยแม่
เหมือนพี่ไทยงด้วย
อ๋อ
แสนคิดถึง
เนี่ย
N C T
ยูน่ะ ให้กันได้ไหม
N C T U แต่ละครั้งคือปังไม่ไหว
จริงแม่ทุกคนยังรอคอยนะคะ
จริง เขาทำน่ารัก
เออเขาทำน่ารักมากเลยอ่ะ
อ่ อธิบายน่ารักกรุบกริบอ่ะ
เฮ้ยหล่อจงหล่อจง
แบบเว้นให้เราอ่านให้ทันด้วย
จริง
Now look at this. 이타상.
ยูตาซัง
이타상.
น่ารัก
뭐 뭐야?
หล่อ
หลายลาย
Sis, what are you doing? Mm, I'm watching N C T video. Go away.
เฮ้ย
Wait, you're not studying? Oh, I'm gonna tell mom. Don't you dare tell mom.
น่ารักมาก
Don't look down on me. Then I want some bread. No, don't eat my bread. Don't look down on me.
ยกทำรายการวิทยุก็คือปังไม่ไหว
No, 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 no.
เอ็นนานา
Don't eat my bread. Don't look down on me. No, no, no.
พักพัก
Don't eat my bread.
น่ารัก
Don't look down on me.
จำอีก
Oh, she's crying. She's crying. She's crying because of bread. Stop it. Don't look down on me.
แต่แค่นั้นเองอันนี้ตำนาน
ตำนานจริง
야, 괜찮아. 아픔은 이 초.
จะอยู่วุ่นวายต้องเย็นชา
คิดถึงอ่ะ
My lady.
อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
My lady.
น่ารัก
คิดถึงลูกค่ะ
Come on, my lady.
Much, much later.
Yeah, my lady. 빨리 와, my lady. My lady. 빨리 come on.
โอ้ย
Don't now I know.
หล่อจังเลยอ่ะ
Now I know. Now I know.
เฮ้ยตอนไหนอ่ะน่ารักจัง
เบบี้
Oh my.
เอาด้วย ตอน Let Me Love You เลยเออ
อ๋อไอ้ตอนเขาอายุไอ้นี่เลยบรรลุนิติภาวะ
น่ารัก
โอ้ยไปดูกี่ทีก็ขำนะ
복근, 복근, 복근 언제 보여주셨어?
อุ้ย
복근은 보여주고
อุ้ย น้องโนน่ารัก
어, 지성은 지성이 데, 댓글에 그 지퍼 내려달라는 댓글이 두 배가 됐어요.
เอ้ย
โดนจับ
뭐 먹었냐고요?
We are at the tram stop. Are you the tram that stops?
오, 좋아.
มันตอนไหนอ่ะ Riding ปะเอ้ยไม่ใช่ Riding สิ
เพิ่งมาเร็วๆนี้เองเป็นถ่าย season greeting ปีก่อนไหม หรือว่าอะไรนะ
เจมินน่ารักจังเลยอ่ะ
คนมากเลย
와, 진짜 대박이다.
อุ้ยอยากดูแบบนี้อีกอ่ะ
เขาบอกตลกมากเลย
ตลกแบบมาก
那我咬哪里啊，大哥？
แต่ก็
吸吸吸吸吸吸住吸住。
I uh, used to be in a school band. We're playing the flute when I was in elementary middle school. Yeah.
I wish there was a
ช่วงไปอเมริกาปะเนี่ย world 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 tour
Yeah. Alright, hold on, hold on. I think I'm pressing something wrong.
ไม่เคยเห็นอันเนี้ยทำไมให้น้องมาเป่าพูด
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยคิดถึงงานแบบนี้จังเลยแม่
ปังมากค่ะ เออแจ็คโรสหน่อยเป็นไง
ตำนานแจ็คโรส
จริง
กระโดดลอยเลย
อันนี้ตลกมากตอนนั้นนะ
I lived in America for four years. That's why I'm here.
ใสมาก
โอ้ยเด็กมากเลยอ่ะ
ครับ ว้าว
He needs some milk.
He needs some milk เฮ้ยเหมือนพี่แทยงแบบมาก
อุ้ยตอนไหน
น่ารัก
네, 저희가 제가 이제 멤버들 한 명 한 명씩 가방을
อันนี้ที่เจอเจอ เต็นปะ
소지품들을 한 번씩 체크해 보도록 하겠습니다.
ไม่รู้ที่ไหนอะอันเนี้ย
หอ
이렇게만 이렇게만.
네. 그 휴지를 썼는데 그거 버릴 수가 없어가지고 제가 여기다 뒀거든요.
어, 이거는 여기 왜 있어요?
ที่ชั้นรองเท้า
มันคืออะไรอ่ะ
เปิดกระเป๋าอ่ะอันที่ใส่รองเท้าอ่ะ
ที่ใส่รองเท้าอ่ะ
เสียบเอาไว้แล้วก็เอาเท้าเราสวม
그 크리스마스 선물로 지성이한테 받았어요.
เข้าไป
어, 센스 있는 선물.
นี่แหละ
ช่วยเราใส่รองเท้า
คือคือกระเป๋าพี่มาก็มีทุกอย่าง
혹시 이거는 제가
아니 이건 빼야지 뭐 여기다 놓고.
아 이거 왜?
가방에 들고 가야 되는데.
시작하자.
아 이거 영수증까지.
Rice cake skin.
Yep.
The honey, honey skin. And they had to taste it.
เออ
It's sweet.
ตำนานไม่ไหว
와, 태형 형과 태일 형이 결혼한대. 우리 형들 잘 어울린다. 동생이 응원한다. From Mark, who's absolutely bleeding.
내가 어느 만큼 들어줄게. 파이어 트럭이 필요할 만큼 더 비싸다.
유타.
จักหล่อมาก
이 말, 너의 마을 이름은 뭐야?
시타폰.
진짜 뭐야?
โอ้ยอยากดูอะไรอย่างนี้อีก
ตอนตอนมาไทยอะ
เชียงใหม่เชียงใหม่ไหม
ใช่ใช่มากันกล้วย
โอ้ยอยากดูอีกอะมันตลกตลก
ชิจะพรึ
โอ้ยน่ารักสงสารเลยบายค่ะโอ้ขยันหา
โอ้อันนี้ก็ตลกมาก นอมูนอมูเนี่ยตำนาน
ตำนาน
ตำนานนอมู
คิดถึงอ่ะ
페페로 게임이다. 저란 마크가 하겠다.
โอ้ยโอ้ยล้ม
네가 가까이 오고 싶은 만큼 와봐. 나는 여기 가만히 있을 테니까.
โอ้ย
그 와중에 자기가 초코.
อันนี้ก็ตำนานอยู่นะ
아, 우리 회원님들 중에서 서브웨이 와보신 분 계신가요?
수줍게 손을 정우 씨.
사 년 전에 지하철역인 줄 알고 들어간 적이 있긴 한데.
주문 도와드릴까요?
Italian 그 그거.
사이즈 어떤 걸로 드릴까요?
미, medium medium 있어요? Medium?
Medium이요?
네.
미, medium 사이즈는
생각지 못한 난관에 조금씩 멘탈이 털리기 시작하는데 끝내 주문을 마치지 못한 채 다리에 힘이 풀려버리게 만듭니다.
Shrimp에 십오 센티미터 미트빵으로 소스는 ranch와 sweet
โอ้ยหิวจังเลยอุ้ยน่ารัก
밴했다는 성취감에 크게 환호하는
ไอ้เต้า
죄송하지만 말씀하신 spicy shrimp는 단종된 제품입니다. 다른 거 주문해 주시겠어요?
อันนี้ยังไม่เคยไปดูเต็มๆเลย
โอ้ยยังไม่เคยดูเหมือนกัน
제 식단 성공하지 못하고 자리에 주저앉아 울부짖고 만다.
เอ็นดูความแบบสั่งยากของซับเวย์จริงๆนะ
เหมือนฝาแฝดกันเลยอะพอมาแต่งแต่งเหมือนกัน
ว้าว
โอ้ยนี่นึกถึงตอนที่เราไปออกกำลังกาย
เจ็บมากพี่เต้ย
โอ้ยไอ้ลูกนี้ของเราหายไปไหนแล้ว
อยู่ที่บ้านเรา
John D, Enana's too hard.
เลยละเดี๋ยวนะ
You're too good looking. I can't watch. I can't look at the script. Whoa, greasy. John D, your voice is too good. I don't want to talk. Whoa, stop. Greasy. John D. Take responsibility. Stop. It's greasy, man.
Greasy man.
Uh, give me more reaction, please. Stop. Just stop. Let's stop. That's greasy. Okay.
เสียงนุ่มมากเลยอะวีเอ็มมีเพลงอะไรอะ
Moonwalk
Moonwalk
อันนี้ก็อันนี้ตำนาน
잠깐만요. He didn't open the door for us.
แกล้งน้อง
Dude, you see what he's doing right now? Do you see what he's doing right now? Dude, he just left us. He just left us. Not my problem.
เซ็กซี่
경찰 나와. 와, 바보야? 야, 끝났어. 아니, 너가 경찰이면 그냥 끝났어. 경찰 아니면
น่ารัก
น่ารักจังเลยอ่ะ
미안. 왜? 나는 경찰.
โอ้แกเขาไปตัวเลย
철로를 골랐지. 아니, 맞다고 하는 거야.
ตอนนั้นผมแจมินยาวมากเลย
ใช่ใช่ 야, 지금 야, 눈을 믿어야 돼.
ตอนนี้น้องตัวจิ๋วมากเลยอ่ะ
야, 설마 이거 펜트하우스냐?
ล่าสุดเลยนี่หว่าเนี้ยเขาตัดไว้มาก
โอ้โหเขินเขินไม่ไหวแล้ว
ทำลายล้าง
อยู่บนเวทีกับอยู่ข้างล่างคนละคนกันเลย
ไอ้เต้าเอ้ยเจ้าหญิงในตำนานโอ้ยอลิส
ก็ตำนานเลยนะเนี่ย
จริง
ทุบเจ้าหญิงเลย
ว่าไม่ได้ นี่
โอ้ยอันนี้น่ารัก
Stupid fun.
โอ้
ดูเขาน่ารัก Expecto Patronus! Voldemort, you don't kill student anymore. 啊！ Voldemort 变中国人了。
Oh really?
โอ้ย
ก็เลยจะได้ดู อี พี ต่อไป
จริง โอ้ยเฮ้ยน่ารัก
ถ้ามีน้องมาเรียนพิเศษอย่างนี้คิดค่าเรียนเท่าไหร่คะ
ไม่คิดค่ะ
ฟรี something ตอนนั้นคือตลกทุกคนเลย
其实也不该问我们，我们都没什么经验。
对呀，
太难回答，对不起。
真的，
我们宿舍就七个男人，一只狗，一只猫，你问对啊。
โรสกับต่อ พี่ทอ
You know the song Party on the city where the heat is on all night in the beat where the heat is on. Welcome to Miami. I'm sorry, okay. Party in the city where the heat is on all night where the rain on and on. Welcome to my
소무의도도 처음 들어봤고 그래서 형 그래서 우리 어디 간대 해서 소무의도 했어요. 그거 어디에?
맞아 맞아. 난 갈 때까지 무인도가 무인도인 줄 알았어.
어.
맞아 맞아 맞아. 그러니까 무인도라는 단어
โอ้ชอบผมทรงนี้ของทุกคนเลยอ่ะ
Blanket 毛毯都带这个，每个人都带
毛毯毛毯
毛毯。
Yes. And also
หล่อไม่ไหว
Uh, let me just say uh
Yo, you guys are admired.
ที่ไปตัดสูตรเหรอ
ใช่
ดูไม่ไหวเหมือนกันกลั้น
ดูดูหยุดหยุดดักกัว
프로부터도 영어가 난리야.
โอ้ยน่ารัก
น้องโชว์น่ารักมากพี่ไดยงก็น่ารัก
เขาดูแบบไปไหนมาไหนด้วยกันแบบหลายครั้งอยู่เนาะ
내가 그러면 지
아, 한국말 제일 못하는 그 한국말 제일 못하는 그 그 나무 할게.
카메라 라면 나? 어? 오케이 탈락.
ตั้งแต่ใหม่ไหนเนี่ย
เอ่อ N C T Live เนี่ยแหละ
โอ้
น่าจะตอนไปเที่ยวไหนกัน
가, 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 뭐 있나?
아, 많은데?
가, 가, 가족.
어, 가족.
คิดถึงวินวินเนาะ
종이 사랑해. 오케이, 오케이. 아, 족발에 맞아, 족발에.
อ่า
내가 이거잖아, 스텝.
어이.
그것도 해야 되구나. 당연하지 뭐. 이게 한국어에 얼룩말 거야. 나한테만 디테일해졌어.
别吃了。
你是什么？
อุ้ย
西杯我真不知道该怎么样解决。西杯就是呃，vegetable，你要把它变大的话，你要给它那个
啊，
你们要做的
给给给他吃。
โอ้
First one is Johnny Song.
โอ้
Second one
อ๋อผมทรงนี้หล่อมากอืม
อืม
ฟอนน่ารักจัง Popular Song
อ๋อ
อ่าเด็ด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 
อ่า
อ่าโอเคดูซิว่าจะเป็นอะไร
Just
Production อ๋อเขามาแนะนำแบบนี้มากเลยอ่ะ
ที่อยู่ในซาวคลาว
โอ้
ดีจริง โอ้คิดถึง
น้ำตาไหลนะ
To the boss.
แล้วพี่ถึงบอสด้วยเนาะ
โอ้ว้าวซ่าไม่ไหวอันนี้
Back on, back on, back on.
เฮ้ยโอ้
ร้องไห้
ร้องไห้ร้องไห้หนักมาก
โอ้เพลงนี้ไม่ได้
จริงชอบมากชอบเพลงนี้มาก
ชิลิบอมบิ๊กบิ๊กบิ๊กบลักเกิดบอกบิ๊กบอมนุกแต่งนุกแต่ง
ตำนานตำนาน
ไปดู react ได้นะคะ
ตำนานของเต้ย
โอ้ย อี พี หนึ่งเลยค่ะ ไม่ใช่ อี พี หนึ่ง
ไฟทรัค
โหว้าย
เพลงชอบมากพี่ทยงหล่อมาก
โอ้ยสติกเกอร์แล้วก็สติกเกอร์สติกเกอร์
ลูกคนแรงสุดนะ
โอ้ยเพลงนี้น่ารัก
โอ้ย
เต้นหมดไอเนี่ยหมุนๆนะ
เออตอนที่เราดูคอนกัน
เพลงนี้ไม่ไหวนะแท็กวิดีโอหล่อมาก
เลมอนเนด
อยากไปดูคอนเสิร์ตเลยอ่ะ
จริง โอ้ยเพราะมากเพลงนี้เพราะมาก
อุ้ยฉันชอบเพลงนี้ทำไมเขารวมเพลงเพราะจัง
โอ้ย
ไม่เคยฟัง
เพลงนี้เพราะ
บูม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 โอ้ยว่าแล้วช่องเราไม่ได้ทำเพลงนี้นะ
โอ้ใช่
ว้าย
ชิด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 
โอ้ยมี
ไม่ได้ทำใช่ป่ะ
ไม่ได้ทำเพลงแรกๆของน้องเลยอ่ะเนี่ยเพลงแรกๆทั้งนั้นเลย
อุ้ยทำไมท่าเต้นยากจังวันนี้โตแล้วร่างร่างร่างแบบโตแล้วโอ้ยเพลงนี้ชอบมาก
เอ็มวีนี้เสื้อน้องสวยกันทุกคนเลย
โอ้ยฉันชอบเพลงนี้มากเพราะมาก
เพลงน้องดีเพราะเยอะเหมือนกันทุกคนเพลงนี้บ้างโอ้แต่ชอบเพลงนี้
ขอพี่โฮเพลงเขา feel นี้เยอะนะ
ใช่ใช่
โอ้ยได้เจอ
เพลงนี้ก็เพลงนี้ก็เพราะ
เออไม่เคยฟัง
เตยได้ไปดูคอนน้องดีมที่นี่ปะ
ตอนที่น้องมาไม่ได้ไป
ว่า love talk
The way you wanna talk เออ
Regular
อันนี้เราทำปะทำ
ไม่ได้
ไม่ได้ท
จริงเหรอวะไม่ทำเลย
นี่ take off
ำ
โอ้
แตกแตนมากทุกคนอันนี้
คิดถึงมากนะอ๋อเขาจัดเป็น unit
ที่ react รอนานที่สุดนะคะ
แค้นแค้นน้องพี่เต้ยเนาะ
ก็นานจริง
kick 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 kick
back ก็จะ kick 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 back
จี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 
ๆหล่อจัง
โอ้ยเพลงน้องช้างแปลนเพลงน้องช้างแปลน
ใช่เพลง
มีเสียงช้างร้องโอ้ยชอบถ้าเต้นถ้าเต้นแบบลูคัสแบบ
อุ้ยมีมีไอ้นี่ด้วยเหรอมี
มันเป็นบนคอนเสิร์ตเพลงนี้ก็พอ
เพลงนี้พอ
เรารู้สึกว่า NCT คือแบบเพลงในบ้านอ่ะดีแบบ
ใช่
เพราะกันหมดเลยเน็กก็ตำนานโคตร
ดิฉันเน็ก
Give me that give me that
เออ
Let's play down Let's play down
อ่า
จริงจริง
เออใช่โอ้โหโอ้ยน้องมา
ดีมาก
อ่า just for a guideจะ try to introduce you apart
เขาทำ
เดี๋ยวจะไปตามเหมือนกันนะ
ดีมากๆเลยอะ
เออเขาทำดีจริง ๆ อ่า insert ต่างๆตึ๊ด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 
I have twenty-two children.
워낙 워낙 인원이 많다 보니까 그 안에서도 루머가 막 돌린 거예요.
จบไปแล้ว
โอ้ยน่ารักมากเขาทำดีจังเลยอ่ะ
ทำดีมาก
แบบ
แบบตั้งใจทำแบบ
ใช่ตั้งใจทำมาก
สุดๆนะทุกคนคือแบบใส่ทั้งแบบคำบรรยายอธิบาย detail ทุกอย่างคือแบบ
นี่ก็ทำให้เรานั่งอ่านเลยนะ
จริง
แล้วเขาทิ้งเวลาให้เราแบบ
ใช่คืออ่านให้จบอะทุกคนคือดีมาก
อ่าน รวมทั้ง moment ตลกตลกทั้งเพลงเพอๆแล้วแบบเนาะ
ความทรงจำความประทับใจต่างๆโอ้
เนาะมีแต่ตำนานตำนานและตำนานนะทุกคน
ใช่
คือเห็นแล้วแบบโอ้ยคิดถึ
เราชอบอะไรที่เขาเอาเสียงจอห์นนี่กับเจฮยอนมาแล้วก็เอารูปมาใส่อะโอ้โหแบบเรารู้เลยว่ามันต้องทำยากมาก
งอะ ตอน เอ็น เนอะ
ออกปะ
เป็นทุกคำพูดเลยอะที่ประโยคที่น้องพูดแล้วแบบ เออเรารู้สึกว่ามันเข้ากับเรื่องราวที่น้องเล่า
เขาตั้งใจทำมากจริงๆแล้วแบบว่าชอบที่เขาแบบว่าแนะนำเพลงอ่ะบางเพลงยังไม่ยังไม่เคยฟังเลย
เนอะ ใช่ ยังไม่ได้ฟัง
เป็นเพลงในอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนจริง
ใช่
ๆ เพลงในอัลบั้มคือ เพราะทุกเพลงของทุก unit จริง ๆ ทุกคนอยากให้ทุกคนอะลองไปฟัง
ใช่ นี่ก็ได้เห็นทุกคนเลยเนาะแบบพอใน
จริง
คิดถึงทุกคน
คิดถึง
มากๆเลย
ครบ
สิ่ง
จบ
เป็นตำนาน
ฟินมากคือแบบวันนี้แบบว่าเป็นคลิปที่แบบว่า
ฟิน มาก ยาวหน่อย
จุกอก
เออ
จุกอกแล้วก็
จริง
ครบอร่อยกลมกล่อมฟินเขิน
ดูกี่รอบก็เขินคลิป
จริง
เก่าก็เขินไปเรื่อยไปเปื่อยนะ
จริง จริงมากแม่
นี่ก็คือแบบว่าก็มีแบบใหม่ๆด้วยนะอันเนี้ย
ใช่ ใช่
ใหม่แบบล่าๆเลยอ่ะ
จริง
เขาตัดแบบ โอ้ my god
เราว่ามันยากมากเลยนะ
เรารู้สึกว่า
การที่จะไปเก็บ
พอเราได้รู้ลองตัดคลิปอะการเห็นที่เขาทำอะไรแบบเนี้ย
มันยาก
มันยากมากเลยอะทุกคนคือ โอ้
ต้องใช้เวลาใช้สมาธินู่นนี่นั่นเนาะ
นั่นแหละ คือบางทีเราแค่ตัดคลิปแบบไม่ได้ใส่ detail เยอะขนาดเนี้ยเรายังใช้เวลาเลยอะอันนี้คงแบบเขาทุ่มเทมากๆ
ใช่
เรารู้สึกว่าโอ้เขาคงรักรักน้องมากจริงๆอะ
NCT เป็นร้อยร้อยพันพัน
เยอะมาก
แล้วคือแบบ
เลือกคอนเทนต์มาแบบดีแล้วก็น่ารักมากเลย
ในตำนานมาก
จริงเก่งมากเลยอะเป็นกำลังใจให้
ต้องโดน NCT
เจ้าของช่องเยอะๆอืม
คนแล้วล่ะทุกคน
นี่ก็คือตกทาง ยี่สิบสาม คน
ใช่
จริงแม่จริงแม่
ห้องช่องเรามันโอเทสสามอยู่แล้ว
ใช่มาเสมอเลยนะทุกคนนะ
ใช่ทุกคนก็มาช่วยกันติดตามนะว่าปีนี้น้องๆของพวกเราทั้ง ยี่สิบสาม คนนะคะ จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์พี่ๆสาวอย่างเรา
ถูกต้อง
พร้อมแล้วค่ะกระเป๋าตังค์พร้อมแล้วค่ะทุกเวอร์ก็จัดมาเลยสิคะ
รอเลยอุ้ยว่าแล้วก็คือตอนนี้อยากแก่น้องดีมากแต่ว่ารอคอย
เออใช่ รอคอย
น่าจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง
ใช่
น่าจะเริ่มส่งในเกาหลีประมาณไหนเมษาอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะทุกคนถ้าจะไม่ผิด
อัลบั้มอัลบั้มจะ
มาแน่นอน
เบอร์มาแน่นอนติดตาม
รอ รอ
รอติดตาม
นะจ๊ะ
แล้วเดี๋ยวมาดูว่าพฤหัสหน้าจะ
ถูกต้อง
คลิปจะเป็นยังไงนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ใช่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย